อ้าวพี่พลอย มาเหมือนกันเหรอคะเนี่ย บังเอิญจังเลยนะคะได้เล่นเรื่องเดียวกันเลยอ่ะ <coughs> อ้าวพี่พลอย มาเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ ก็ปันสมัครมาขำๆอ่ะ บังเอิญจริงๆได้เล่นเรื่องเดียวกันนะคะ พี่พลอย ปันเองค่ะจำได้ไหม บังเอิญจังเลยนะคะ แหมได้เล่นเรื่องเดียวกันด้วยอ่ะ ดีใจดีใจ ทีนี้แหละ เข้ากล้องเดียวกันขนาดนี้ ไม่เห็นให้มันรู้ไป แม่งเอ๋ยไม่เห็นจริงด้วย นี่มันละครอะไรวะเนี่ย
มา ของเราวันนี้มีแค่ซีนนี้ซีนเดียวเลยง่ายๆเลยนะ มันจะเป็นซีนที่ตัวร้ายเนี่ยเขาจะเดินเกาะแขนเกาะขาพระเอกเข้ามา แล้วพอเขาเดินเข้ามาคู่กันเนี่ยหนูก็กระโดดเข้าไปเกาะตัวนางร้ายเขาเขาจะกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกลัวของเขาไปเอง โอเคนะเข้าใจนะ
ค่ะ แฮ
ดีเยี่ยมเอางี้นะ ดีดีไปมาพร้อมครับพร้อมครับ กล้อง speed ครับ พร้อม and action.